บริจาคผมกันนะคะ ว่าโอ้โหเป็นมหาบุญมหากุศลที่สุดของชีวิตของคนคนหนึ่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาบริจาคผมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนการทำการบริจาคผมมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านทำผมแล้วค่ะ ไปกันเล
ตอนนี้เราก็อยู่ร้านทำผมแล้วนะคะ
ย
วันนี้นะคะ เราจะมาทำผมนะคะ จะตัดผมออกสักเท่านี้ นะคะผมเราก็ยาวมากแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าไม่ได้มัดอย่างนี้ยาวมาถึงเอวแล้วนะคะ ก็คือว่าเราก็บำรุงผมดีก็ดูแลลำบากแล้วนะคะ ก็เลยมาตัดออกดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีมีอะไรบ้าง โอเค
ก่อน3 เดือนก็ทำเคมีก่อน3 เดือนแล้วก็ มาแล้ว อันนี้ก็เป็นผมของปานะคะที่เราตัดมาแล้ว ตอนนี้ก็กลายเป็นสาวผมสั้นแบบนี้ไปแล้วนะคะ ก็ปาก็เป็นคนที่รักผมมากนะคะ ดูแลบำรุงทานทั้งอาหารเสริมบำรุงทั้งภายนอก และก็ภายในผมมาตลอดนะคะ ก็เลยได้ผมสวยๆแบบนี้ไปบริจาคให้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทำแบบนี้นะคะแล้วรู้สึกดีมากที่เราก็เกิดมาเป็นคนทีนึงแล้วเราก็บริจาคเลือดแล้วทีนี้เราก็บริจาคเส้นผมบ้างนะคะ ร่างกายนี้ยังไงก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติอยู่ดี แต่ว่าในระหว่างที่ร่างกายนี้ยังดีอยู่เราได้แบ่งปันให้กับคนที่เขาสูญเสียอะไรบางอย่างไป อย่างเช่น เป็นมะเร็งก็ผมก็ทำคีโมผมร่วง หรือคนที่ เราไปให้เลือดเขาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือป่วยเป็นอะไรบางอย่างที่เราก็ให้เลือดได้แล้วเราได้ร่างกายนี้มานะคะฟรีๆเราดูแลร่างกายนี้เราอย่างดี และเราได้ส่งต่อด้วยก็ถือว่าโอ้โหเป็นมหาบุญมหากุศลที่สุดของชีวิตของคนคนหนึ่งแล้วค่ะที่ก็เป็นรางวัลเป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะ ที่เราดูแลร่างกายเรามาอย่างดี และเราสามารถส่งต่อให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็โอเคคลิปนี้จบไปก่อนนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ปาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปาในคลิปต่อไปด้วยค่ะ